สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ขลังจริงบ้านนี้มอสเดจาวู อึ้งถูกหวยชุดใหญ่ขอบคุณที่ให้ลูกไปต่อทุนก่อนหน้านี้เผยภาพบ้านโบราณเก่าแก่บ้านขจรจิตซึ่งมอสปฏิภาณเข้าไปปรับโฉมใหม่เป็นบ้านเรือนไม้สวยงามมากๆพร้อมบอกเลขที่บ้านแจกโชคให้แฟนๆและนักเสี่ยงโชคล่าสุดหลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 ตุลาคมออกมาเลขท้าย 38 หนุ่มมอสได้โพสต์ภาพสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2563 และงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 ซึ่งเลขท้าย 38 เหมือนกันพร้อมแคปชั่นชวนอึ้งด้วยว่าขนลุกกันเป็นแถบๆบ้านนี้ขลังจริงๆเดจาวูหรือว่าอะไรนี่ขอบพระคุณครับคุณทวดที่ให้ลูกไปต่อทุนแล้วกระผมจะทำบุญไปให้นะครับ #บ้านขจรจิตขณะที่มัมละโคนิกก็เข้ามาคอมเมนต์อึ้งตามว่าขนลุกพี่ซื้อตามมอสงวดที่แล้วแต่ยังไม่มางวดนี้ไม่ได้ตามแต่ยินดีด้วยนะคะน้องโดยมอสบอกว่างวดที่แล้วผมก็ตามพร้อมทั้งเผยความขนลุกถูกหวยอีก17ใบขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ